แล้ววันหนึ่งเมื่อเรามาอยู่ที่เนี่ยชีวิตมันเปลี่ยนน้องที่เมืองไทยที่เป็น พี อาร์ เวลาที่เขาต้องมาเหมือนเราเราเราเหมือนเราก็เห็นตัวเองใช่ไหมคะแล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวต้องขึ้นรถอย่างนี้ออกประตูนั้นเข้าประตูนี้เขาก็ถามทำไมคล่องจังเลยเราก็บอกอ๋อทำยามอยู่แล้วก็ไม่มีใครเชื่อเราอะไรเงี้ยเขาบอกเขาแอบล้อเล่นเติบโตมาในครอบครัวของข้าราชการพ่อแม่เราก็เธอจะไปได้ยังไงเธอไม่ได้แต่งงานกับเขาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยให้คำตอบกับผู้ชายว่าเอางี้ไหม เออเรามาแต่งงานกันไหมชวนง่ายๆเลยสามเดือนก็แล้วสิ่งที่ตอบกลับเรามาก็คือแค่ตัวระบบ
เอ๊ะ
automatic ว่าให้รอต่อไปรอต่อไปทีนี้เราก็ย้อนกลับไปว่าเอ๊ะครั้งที่เราเคยทำงานกับบริษัทลูกค้าเยอรมันของเราอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่ส่งปุ๊บตอบปั๊บส่ง
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะคุณแจน
สวัสดีค่ะครูดาว
โอ๊ยแต่ละเขิน วันนี้ต้องบอกทุกคนว่าเรามาอยู่ในบรรยากาศที่ค่อนข้างจะแตกต่าง มีอาหารวางไว้ข้างหน้าด้วย ก็ถ้าเกิดทั้งคุณแจนและครูเนี่ยเสียสมาธิกันไปบ้างทุกคนก็ให้อภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทการพูดคุยที่รู้สึกยินดีมาก เพราะว่าเราเคยเห็นนะ เราไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ เพราะว่าตอนที่เรียนคุณแจนเนี่ยเป็นคอร์สวิดีโอไหมคะตอน
อาจารย์เรียนกับครูดาวคอร์สแรกน่าจะเป็นคอร์สคำศัพท์ค่ะแล้วต่อมาก็อาจจะตามด้วยคอร์สวิดีโออะค่ะ
อ่าไม่เคยเจอตัวจริงกัน
ใช่เราจะผ่านไปผ่านมาเฉียวไปแต่ว่าเป็น
เออนอกนอกจากในคอร์สเราก็มาเจอกันวันนี้เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือยินดีที่ได้เจอทั้งลูกศิษย์ตัวจริง แล้วก็ยินดีที่คุณแจนอนุญาตให้เรามาคุยด้วยในวันนี้ในเรื่องที่หลายๆคนครูเชื่อว่าโลกทุกวันนี้ความรักมันไร้พรมแดนเนาะ เราก็เกิดแบบมีความรักหรือว่าต้องจับพลัดจับผลูมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแบบเนี้ย มันก็เหมือนจะดีแต่มันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้น คุณแจนอยู่เยอรมนีมากี่ปีแล้วคะ
อันนี้เข้าปีที่เจ็ดแล้วค่ะครูดาวใช่เจ็ดปีละค่ะ
เจ็ดปี ในเจ็ดปีที่ผ่านมารู้สึกอย่างไรบ้าง ชีวิตมีขึ้นมีลงหรือว่ามันเป็นยังไง
เอาจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับครูดาวมาได้จังหวะเลยค่ะปีที่เจ็ดเนี่ยเป็นปีของ coming of age จริงๆที่รู้สึกมันเหมือนแบบจริงๆทุกปีจะมีการรีวิวของตัวเองสามปีห้าปีเห็นอะไรใดๆมาบ้างแต่ปีที่เจ็ดมันผ่านขึ้นลงจนตอนนี้มัน back to basic แล้วเราก็ได้คำตอบบางอย่างกับตัวเอง
แสดงว่าก่อนจะถึงปีที่เจ็ด ปีที่หนึ่งจนถึงตอนตอนนี้ก็หนักอยู่พอสมควร
ใช่ หนักค่ะให้เริ่มเลยก็คือสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยใช่ความรักนำพาแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่าจริง
เล่าหน่อยได้ไหม แอบแอบคุยกันหลังบ้านวันนี้อาจจะมีการดูเหมือนแบบแย่งกันคุยนิดหน่อยเพราะว่าขี้เมากันทั้งคู่ <laughs> เออ ก็คืออยากให้คุณแจนเริ่มเลยเพราะว่าตอนแรกอ่ะที่เราคุยหลังบ้าน
ค่ะ
คือไม่ได้ว่ามาไม่ได้จะมาเยอรมนีเพื่อแต่งงานด้วยซ้ำ
ใช่
เล่าย้อนกลับไปเลยค่ะคุณแจน
คือย้อนกลับไปเลยถ้าตั้งแต่ตอนที่ทำงานตอนนั้นอยู่ในบริษัทเอ่อ พี อาร์ Agency นะคะแล้วก็ดูลูกค้าที่เป็นบริษัทเคมีภัณฑ์ใหญ่ของเยอรมนีแล้วก็แล้วเราก็ต้องทำงานกับคนเยอรมันเรามีความชื่นชอบในระบบของเขาว่าทุกอย่างมันโอ้ตรงไปตรงมาเป็นระบบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเหตุให้มีโอกาสได้พบกับทางคุณสามี <laughs> ในอนาคตนะตอนนั้นเริ่มไปลงเรียนภาษาเยอรมัน เพราะว่าทุกวันมันเราจะต้องแปลข่าวแล้วบางทีเราไม่ค่อยเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นพอจบจากการทำงานที่นั่นเสร็จปุ๊บ เราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ย เราได้ย้ายเข้าไปอยู่ทำเป็น Marketing Communication ใน corporate ใหญ่องค์กรหนึ่งของเมืองไทย แล้วเราก็รู้สึกว่าหลังจากทำงานไปสัก สองสาม ปี คือมันเหมือน middle age มันมาไวกว่าที่คิดนะคะเราก็โตก็โตไม่โตไปกว่านี้และ ซี อี โอ ฉันก็คงไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ แล้วสิ่งที่จะท้าทายเราอะต่อไปคืออะไร มีเงินเก็บน้อยๆ ตามช่องครูดาวมาตลอดเนาะ เราก็รู้สึกว่าอ่าเยอรมันนี่แหละน่าจะเป็นคำตอบของเรา เรามาเรียนปริญญาโทอีกสักใบดีไหม เพราะว่าประเทศนี้มันมีการศึกษาที่ดีนะ และราคาไม่แรงกับเงินเก็บที่เราอาจจะมีประมาณนึงเนี่ย เราน่าจะ maintain ได้ cover สี่ห้า ปีเนี่ยได้ แล้วก็จังหวะก็คือรู้จักกับแฟนมาสักระยะหนึ่งแล้วเออทุกอย่างมันดูจะลงตัวก็เลยเลือกที่จะมาเรียนเยอรมัน เราเริ่มจากไปสมัครหาข้อมูลทุกอย่างค่ะ Uni Assist มีคอร์สที่อยากจะเรียนแล้ว แต่ก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ เพราะภาษาเยอรมันเรายังไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมคะ ก็ทำการสมัครส่งทุกอย่างมาเรียบร้อยสามเดือนก็แล้ว สิ่งที่ตอบกลับเรามาก็คือแค่ตัวระบบ automatic ว่าให้รอต่อไปรอต่อไป ทีนี้เราก็ย้อนกลับไปว่าเอ๊ะครั้งที่เราเคยทำงานกับบริษัทลูกค้าเยอรมันของเราอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่ส่งปุ๊บตอบปั๊บส่งปุ๊บตอบปั๊บแล้วก็วิถีคนไทยอะค่ะก็จะคิดตลอดว่าประเทศนี้เขาดีกว่าเราเขานำหน้าเราเขาคงจะต้องไวกว่าเราสิระบบเขาดีอะไรเงี้ยก็เลยคิดเอาว่าเดี๋ยวเรามาสู้เอาดาบหน้า
นั่นหมายความว่าตอนนั้นน่ะคุณแจนเริ่มด้วยการจะมาสมัครเรียนปริญญาโทที่เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่
แต่เนื่องจากแบบรอคำตอบนานมากสามเดือนไม่ได้ก็เลยแบบฉันไม่รอละ
ใช่ค่ะ
ฉันจะมาเลย
ฉันจะมาเลย ทีนี้พอจะมาเลยแล้วจะมาด้วยวิธีไหนล่ะอ่าใช่ไหมคะตอนนั้นอ่าพวกวีซ่าหางานวีซ่าเรียนภาษาเนี่ยยังยังยังไม่ได้มีเหมือนตอนนี้ ถ้าย้อนกลับไปปี สองพันสิบเจ็ด นะคะยังยังไม่ได้มีแพร่หลายขนาดนี้ แล้วก็เราเองก็คบกับแฟนณขณะนั้นมาระยะหนึ่งแล้วเราก็เลยถามเขาว่าเอ๊ะเราจะยังไงดีเราแฟนก็ชวนมาเหมือนกับคู่รักทั่วไปเออลองมาเยี่ยมเยียนกันไหมหรือเอ่อมาอยู่กันด้วยกันสักระยะมาลองดูกันเราจะได้รู้จักกันว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังเติบโตมาในครอบครัวของข้าราชการพ่อแม่เราก็เธอจะไปได้ยังไงเธอไม่ได้แต่งงานกับเขาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยให้คำตอบกับผู้ชายว่าเอางี้ไหม
มาลองมาลองสักนิดนึง
<laughs> เออเรามาแต่งงานกันไหมชวนง่ายๆเลย
เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะยังไงนะอ่ะ
ชวนง่ายๆโดยที่เรา
แล้วชวนง่ายๆแล้วเขาแต่งกับเราง่ายๆเลยไหม
เขาก็คิดอยากคือครูดาวเพราะเราตอนนั้นเราก็ไม่รู้จริงๆว่าเรื่องแต่งงานมันเรื่องใหญ่ไหนจะภาษีไหนจะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ รักความรักแท้ในเยอรมันแพ้ด้วยเรื่องภาษีค่ะเราเราเรามองไม่เห็นเรื่องเรื่องตรงนั้นเราก็แค่เราเองก็มุ่งมั่นกับเป้าหมายความฝันของเราในการที่จะเรียนปริญญาโทใช่ไหมคะเขาก็เริ่มลังเลแล้วตกลงรักฉันหรือ
จะใช้ฉันเป็นสะพานมา
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขอคิดสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
สองอาทิตย์เองเหรอคะโถนึกว่านาน
ก็ตกลงว่าอ่ะถ้าแต่งงานงั้นโอเคเราก็เริ่มด้วย เดินด้วยกันเรื่องแต่งงานทีเนี้ยพูดจริงๆก่อนที่เราจะได้ย้ายมาใช้ชีวิตที่เยอรมันน่ะด้วยการที่เราทำงานบางทีอ่ะเราก็มาประชุมที่นี่บ้างหรือไป Messe บ้างบางทีมาในฐานะของ media บางทีมาออกบูธมาเป็นลูกค้าใช่ไหมคะ แล้ววันหนึ่งเมื่อเรามาอยู่ที่เนี่ยชีวิตมันเปลี่ยน จากที่เราเคยอ้าเข้างานด้วยบัตร media หรืออะไรต่างๆ อย่างเงี้ยณวันหนึ่งที่เราเริ่มอาชีพใหม่ในประเทศนี้ค่ะ มันกลายเป็นเราอาชีพแรกที่ทำใน Messe ค่ะ เราอยู่ในฐานะของ security stand นะคะ เพราะว่าในในใน Messe มันก็จะมีงานแต่ละอย่างที่แบบมีนวัตกรรมอะไรเงี้ยเขาต้องหาคนไปเฝ้า stand เขาก็ถามว่าภาษาเยอรมันเราเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยอ้าวโอเค ยังไม่ดีปีแรกที่มาเงี้ยเอาไปเลยจ้ะไปเฝ้า stand อะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนกับว่าน้องที่เมืองไทยที่เป็น พี อาร์ เวลาที่เขาต้องมาเหมือนเราเราเราเหมือนเราก็เห็นตัวเองใช่ไหมคะแล้วที่นี่มันไม่ได้มีเหมือนเวลา พี อาร์ ที่เราเวลาไปทำงานข่าวที่อื่นแล้วมีคนมารับรองอ่ะเราต้องรับรองตัวเองสไตล์เยอรมันเนาะเราก็เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรับรองเขาเขาก็ถามเราว่าโอ้แล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวต้องขึ้นรถอย่างนี้ออกประตูนั้นเข้าประตูนี้เขาก็ถามทำไมคล่องจังเลยเราก็บอกอ๋อทำยามอยู่แล้วก็ไม่มีใครเชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาอ้าล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามองง่ายๆ สมมติว่ามองจากคนนอกอย่างครูนะคะ
อืม ค่ะ
ในจุดจุดหนึ่งในวันที่เราอะผ่านมาหมดแล้วด้วยซ้ำอยู่ในจุดอื่นแล้วเป็นลูกค้า
ใช่
แต่ด้วยความที่เราอะต้องมา setting ชีวิตใหม่ที่เยอรมัน
อืม ค่ะ
มันเหมือนกับเราก็ไม่ใช่เด็กๆเนาะถ้าจะพูดกัน
ใช่
แล้วต้องกลับมาในจุดเหมือน
อือฮึ
starter มันเสียศูนย์หรือว่ามันเสียแบบเสีย balance ตัวเองบ้างไหมคะ
ใช่ พูดจริงๆอะค่ะว่าสามปีแรกอะเสียมากๆแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะก้าวข้ามไปสู่ depression ได้ไม่ยากเลยนะคะเพราะว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างสมมุติถ้าเราไม่เคยมีประสบการณ์หรือไม่เคยทำงานไม่ได้เป็น expat สักที่มาเลยเราก็จะมาด้วยความ blank ๆแล้วก็อะเปิดกว้างทุกอย่างเราเรียนรู้ได้แต่เนี่ยบางทีเราก็ดันมีจุดของเราว่าอ้าวเราก็ยังพอมีประสบการณ์นี่ปีแรกเราสมัครงานกระจายมากเลยค่ะสมัครเป็นแบบทุกวันทุกวันทุกวันโดยที่ภาษาเยอรมันเราก็ยังไม่ได้แล้วก็สมัครงานด้วย Lebenslauf ที่ยังเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะทุกวันนี้เราก็เรียนรู้แล้วเอ้ยมันไม่ใช่แล้วแบบนี้อะไรเงี้ยทุกอย่างที่คนเคยพูดไว้มีคนพูดหมดหรือว่าฟังครูดาวพูดภาษาเยอรมันสำคัญเรารู้ว่ามันสำคัญแต่เราเองอยากที่จะเอาตัวกลับเข้าสู่ตลาดแรงงานเหมือนเดิมให้ได้ใช่ไหมคะในเมื่อมันทำไม่ได้สิ่งที่เราจะทำได้อะมีอะไรบ้างสำหรับเรานอกจากเป้าหมายที่จะมีงานที่มั่นคงแล้วสิ่งหนึ่งสำหรับแจนเองอะแจนอยากที่จะได้ในการเป็นประชาชนของที่นี่อยากจะทำเรื่องสัญชาติ ดังนั้นคือเราก็จะต้องเอาตัวเราอะให้เข้าไปสู่งานใดก็ได้ที่ถูกกฎหมายแล้วเราจะได้มี list ของการจ่ายภาษีใช่ไหมคะเราก็เลยไม่ได้สนใจว่างานเราอะมันจะเป็นอะไรก็ตามแต่ถ้าเปรียบตัวเราเองจากสิ่งที่เราเคยอยู่ในประเทศของเรากับณปัจจุบันที่เราจะต้องมาเริ่มใหม่อะมันมันไม่ง่ายการที่คุณจะก้าวข้ามไม่ว่าจะอีโก้หรือว่าอะไรสิ่งต่างๆประสบการณ์ของคุณนะคะมันมันต้องใช้ระยะเวลาประมาณนึงแล้วก็ทัศนคติที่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 กล้าที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ
แล้วทีนี้เราไปทำมาหลายงาน ลองเล่าบางงานให้ให้ให้ฟังหน่อยได้ไหม เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเราก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าคือหนึ่งเนาะจากตอนที่จะมาเรียนโทอ่ะพับไปเพราะว่าเราก็เปลี่ยนมาเป็นแต่งงานมาเลย แล้วพอแต่งงานมาเนี่ยเราก็อยากจะ enter ตลาดแรงงานให้ไวงั้นภาษาเยอรมันก็เรียนแหละ แต่ครูเชื่อว่ามันก็ไม่ได้เรียนจนถึงจุดที่เราพึงพอใจหรอกเพราะเราก็อยากจะรีบเข้าตลาดแรงงาน
ค่ะ
แล้วคราวนี้มันมีอะไรที่เราไปลองไปทำหรือว่ามีอะไรมา sharing ตรงนี้มั้งเอ่ย
อาชีพแรกของแจนตลกมากคือเจ้านายแจนไม่ใช่มนุษย์นะคะ
แต่เจ้านายคุณแจนเป็นอะไรคะ
เจ้านายแจนเป็นน้องหมา คือตอนแรกอ่ะมันเริ่มจาก คือเราก็จะเลี้ยงไซบีเรียนที่บ้านเรา แต่เราชอบสุนัขตัวใหญ่ แต่พอมาอยู่ที่เนี่ย เราจะไปเล่นหมาข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องแบบ ลองดูว่าเราจะมีวิธีไหนบ้าง แล้วมันก็ประจวบเหมาะค่ะว่าเหมือนพี่คนไทยเนี่ยเขาก็รู้จักคุณยายคนนี้ แล้วเขาก็มาดูแลคุณยายด้วยอาชีพของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเขาก็เลยมาถามเราว่าเนี่ยสนใจไหม จริงๆตอนแรกเราไปขอเขาจูงน้องหมาให้ฟรีอะไรเงี้ย เพราะว่าที่นี่ น้องหมาจะต้องออกไปเดินไป Gassi ตามเวลาของเขาใช่ไหมคะ เราพี่ก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นนะเขาจะได้ไม่ต้องขับรถจากอีกเมืองนึงเพื่อจะมาจูงน้องหมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกเราไม่เอาสตางค์เลย เราแบบยินดีทำให้เลย แล้วเราก็ได้ไปฝึกภาษากับคุณยายด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยสนใจทีนี้คุณยายเขาก็เลยจ้างเราว่าอ่ะงั้นเอาไปครั้งครั้งละห้ายูโร ซึ่งตอนนั้นน่ะ Mindestlohn น่ะมันอยู่ที่สิบยูโรใช่ไหมคะ เราก็ไม่ได้มีปัญหาเราก็อ่ะจ้างเราแบบนี้เราก็เออยินดี เพราะว่าคุณยายอ่ะก็จะเป็นแบบคุณยาย hip hip อะไรเงี้ย สิ่งที่คุณยายชอบคุยกับเราก็จะเป็นแบบวิลเบอร์ดันเอยราชวงศ์อังกฤษเลยแบบเปิดหนังสือบุญเทพมาเราก็เหมือนได้อ่านหนังสือได้ฝึกภาษาอะไรจากคุณยายก็ทำอยู่ประมาณปีสองปีเลยนะคะ เพราะว่าจนกว่าน้องหมาจะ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 ม่องก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่
<laughs> โถตายแล้วก็อยู่ผูกพันกันมา
ใช่แต่แต่หลักๆก็คือเหมือนกับว่าเราไปเป็นเพื่อนคุณยายคุณยายยังอยู่ค่ะ
คุณยายยังอยู่ใช่ไหม
คุณยายยังอยู่ <laughs> ก็เลยเลยกลายยังยังกลายเป็นเพื่อนเพื่อนที่น่ารักของเราเราก็เหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่คนนึงก็ยังไปตามไปหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณครู
ก็ต้องต้องบอกว่า
ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่คิดเนาะไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาทำอะไรแบบนี้อ่ะแล้วพ่อจากนั้นนะคะ
ไม่คิดใช่ ใช ค่ะ
มันก็มีงานเล็กงานย่อยงานรับจ็อบนู่นนี่แต่ว่าที่สำคัญตอนหนึ่งที่ครูรู้สึกสนใจเนาะก็คือตอนนั้นคุณแจนพยายามเทียบวุฒิด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วมันยุ่งยากเนาะ
จริงๆแล้วครูดาวให้ในเรื่องของการเทียบวุฒิข้อมูลต่างๆเนี่ยดีมากๆ แล้วก็เหมือนมีคนรีวิวไว้เยอะ แต่แต่ละเคสแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน คนนึงบอกว่าอันนี้ต้องแปล อันนี้เป็นทรานสคริปต์ภาษาอังกฤษไม่ต้องแปล เคสเรายากกว่า ตรงที่ว่าแจนไม่ไม่ได้เรียนตามระบบปกติอะค่ะ
สอบเทียบเหรอคะ
แจนสอบเทียบรู้เลยว่ารุ่นไหน
การการสอบเทียบบางครั้งมันก็มีปัญหานะอ่ะมันมันยังไงคุณแจน
ใช่อะค่ะ สมัยแจนอะมันเป็นเอ่อเอนทานรุ่นสุดท้ายที่มันเหมือนแบบมี สี่ห้าลำดับอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่างั้นเราต้องรีบไปลองสอบเทียบอย่างน้อยเรายังได้ลองสองปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแต่ว่าพอไปสอบเทียบอะพอมปลายอะมันไม่ได้มีแบบที่เด็กๆทั่วไปเรียนในใบทรานสคริปต์เขามีอยู่เจ็ดวิชาอย่างเงี้ยค่ะอย่าว่าแต่เขาเลยเรามองเองอะ <laughs> เราก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะ Anerkennung ผ่านใช่ไหมคะแบบเจ็ดวิชาอย่างเงี้ยอ่าแล้วไม่พอขนาดเรียนมปลายแจนก็เรียน ปริญญาตรีไปด้วย โดยที่เรียนโดยการเทียบวุฒิหน่วยกิตตอนนั่งเรียนม สี่เราก็ไปเรียนปี หนึ่ง ปี สอง โดยที่เราไม่ต้องไปสอบ เราเรียนที่รามคำแหงเราไม่ต้องไปสอบถึงเวลาเราเอ้ยเราเราไปสอบโดยที่ไม่ต้องเข้าเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็เรียนไปเรื่อยๆ จนจบม หกอ้าวเรียนอีกปีหนึ่งก็รับปริญญาตรีแล้วเก็บหน่วยกิตครบแล้วใช่ไหมคะอยู่เมืองไทยอาจจะดูอ่าโอเค เป็นคนมี
เรียนเก่งเลยโอ้ทุกอย่างไว
จริงๆก็ไม่ได้เก่งอะค่ะเป็นถูๆไถๆแต่เอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาอยู่ที่นี่มันไม่ใช่ ปริญญาตรีถ้าคุณจะเทียบวุฒิ Hochschule plus มหาลัยโอเค Anerkennung นะ แต่ว่าคุณเรียนไม่ถึง สี่ ปี ดังนั้นเราเทียบวุฒิไม่ได้เออเคราะห์ดีที่ว่าพอจบไวอะทำอะไรต่อดีล่ะตอนนั้นตอนแรกตั้งใจจะมาเรียนต่อต่างประเทศละค่ะแต่ว่าอ่าด้วยมันเป็นช่วงปี สี่หนึ่ง สี่สอง เศรษฐกิจมันยังไม่ดีต้มยำกุ้งตอนนั้น เราก็เลยอ่ะงั้นเราเรียนปริญญาตรีอีกใบก็แล้วกันด้วยอายุเพื่อนเราก็เพิ่งเข้ามาเรียนมปีหนึ่งใช่ไหมคะก็เลยเรียนปริญญาตรีใบที่สองคราวนี้ก็เรียนในสาขาที่สนใจก็เรียนสื่อสารมวลชน แล้วก็อาสนุกกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายเราสามารถเทียบวุฒิปริญญาโทได้โดยการที่ใช้ปริญญาตรีถึงสองใบเพื่อนับ <laughs> จำนวนปีให้ได้ครบสี่ปีตามที่ เซต ไอ บี ที่นี่เขากำหนดไว้อะค่ะเราก็เลยจะมีปัญหาเรื่องวุฒิตรงที่ว่าพอเราอยากไปสมัคร Anerkennung เนี่ยวุฒิปริญญาตรีเราก็ไม่มีให้เขาเพราะว่าปริญญาตรีเราเรามีสองใบแต่มันกระโดดด้วยเครดิตได้แต่จำนวนปีไม่ได้ ส่วนวุฒิที่ต่ำกว่าปริญญาตรีวุฒิมปลายเราก็ไม่สามารถไม่สมบูรณ์ใช่
ก็ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นนะคะอยากจะเตือนทุกหลาย ๆ คนเนาะเพราะว่าที่ไทยอ่ะมันมีหลากหลาย แล้วทุกวันนี้มันก็จะมีระบบ international โรงเรียนอินเตอร์ก็มีแบบหลักสูตรหลากหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราไม่สามารถบอกเป็นสูตรสำเร็จได้ จนกระทั่งคุณอ่ะยื่นวุฒิของคุณอ่ะเข้าไปในหน่วยงานที่จะแบบว่ารับรองให้คุณ แล้วคุณอาจจะเจอเซอร์ไพรส์ก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วเยอรมันก็คือถ้าเรื่องแบบเนี้ยถนัดนักยอมหักไม่ยอมงอ ชั่วโมงขาดไปชั่วโมงหนึ่งนี้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
อันนี้ก็อยากจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว
ฝากไว้ใช่
การอยู่ตรงนี้อย่างที่บอกเนาะว่าด้วยด้วยสายงานคุณแจด้วยแหละส่วนหนึ่งการที่จะต่อยอดมันก็ลำบาก
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ต้องเหมือนกับเรียนรู้ใหม่ เปิดโอกาสให้ตัวเองไปในทางอื่น
ค่ะ
ที่บอกว่าตอนนี้เริ่มเริ่มโอเคขึ้นมานิดนึงแล้ว เริ่มมองตัวเองไว้ในทางไหนคะ
ค่ะจริงๆก็คือปีที่สามที่เราบอกว่าเราได้กลับเข้าไปทำงานออฟฟิศอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะหลังจากก็ทำ Nebenjob อะไรมาเรื่อยๆอ่าทีเนี้ยปีที่สามหลังจากโควิดอ่ะอ่าเราก็ดูว่าเราต้องยอมรับเราไม่สามารถกระโดดกลับเข้าสู่แวดวงที่เราเคยทำได้มันไม่ใช่แค่เรื่องของ barrier ของภาษาแต่ต้องเข้าใจด้วยอย่างตอนที่เราสมัครงานเมืองไทยอ่ะเราไม่เคยที่จะยากลำบากเลยต้องยอมรับว่า connection ต่างๆมันก็สำคัญแล้วยิ่งถ้าคุณทำงานสายงาน marketing อย่างเงี้ยคุณก็ต้องรู้จักคนรู้จักสื่อ
รู้จักเอเจนซี่โอ้โหรู้จักทุกอย่าง
ใช่ซึ่งมันมันเป็นเรื่องยากสำหรับเราที่จะต้องมาเริ่มต้นใหม่ดังนั้นเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่มันพอจะทำได้สำหรับคนต่างชาติไอทีไม่ถนัดและอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสนใจงานโลจิสติกค่ะก็เลยไปลงเรียนเกี่ยวกับด้านโลจิสติกค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานในบริษัทโลจิสติกอยู่ในช่วงหนึ่งค่ะแล้วก็ก็ทำอยู่ไม่นานทำเกือบจะปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยผ่านโปรผ่านอะไรเรียบร้อยแล้ว มันจะโดยตัวงานจริงๆ ถ้าเป็นแบบเหมือนภาษาไทยน่าจะเป็นคล้ายๆงานชิปปิ้งทำดูแลเอกสารเกี่ยวกับพวกการส่งออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังใช้ภาษาอังกฤษหลักๆ ด้วยผสมกับภาษาเยอรมันอะไรเงี้ยช่วงนั้นภาษาเยอรมันที่เราทำให้มีความมั่นใจกับกล้าพูดกล้าสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานนะเยอะขึ้น แต่ตัวเอกสารหรือการทำงานก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมคะทำไปสักระยะหนึ่งก็มีโอกาสที่มีมีงานที่เป็นงาน marketing เข้ามามอบหมายให้เรา ลองไปสัมภาษณ์งานนี้ดูไหมเราให้ลองส่ง Lebenslauf ไปอะไรเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะมีโอกาสไหมแต่อะในเมื่อเขาเรียกตัวมาให้โอกาสก็ลองดูใช่ไหมคะก็ส่งไปแล้วก็ได้ได้ได้ทำอะไรเงี้ยค่ะมันก็เอาจริง ๆ มันจะมีวันที่ตอนที่เราทำเป็น Nebenjob งานอะไรที่เรายังไม่รู้ว่าชีวิตหนทางจะไปทางไหนใช่ไหมคะบางทีมันก็ท้อมากอะไรเงี้ยมันมีวันหนึ่งจำได้ว่าโหเรากลับบ้านดึกมากเลย เราไปเสิร์ฟกลับมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำงานนี้เลยนะทำไมเราจะต้องพยายามขนาดนั้นเพียงเพื่ออยากให้
ครูเข้าใจดี
<laughs> แล้วก็นึกถึงคำพูดครูดาวตอนที่ครูดาวพูดว่าตอนแบบตีสองตีสามฉันมาทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกเหมือนกันว่าอ้าวนี่ขนาดครูดาวนะ ทุกคนต้องเคยผ่านอ่ะซันด้าบูล็อกขึ้นไปกล่าวตอนที่เขาได้รางวัลเขาก็ผ่านมาหมดจะเป็น cleaner จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออทีเนี้ยเราก็ต้องไปต่อให้ได้สิวันนี้เรายังทำไม่ได้ แต่เราก็คิดว่าวันหนึ่งเราจะกระโดดกลับไปให้ได้ แล้วไอ้วันนั้นอะเมื่อมันมีโอกาสมาถึงอะครูดาวครั้งแรกอะมันมันดีใจมากมากๆเลยนะคะว่าเอ้ยเราได้กลับมาทำในสิ่งที่เรารักอีกครั้ง งานที่เราทำทุกอย่างมันตอบโจทย์เราหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็จะทำให้เราแบบเจียมเนื้อเจียมตัวด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนกว่าที่เราจะกลับมาถึงตรงนี้เรารู้ว่าเราผ่านอะไรมา เราก็จะพยายามทำมันให้ดีที่สุดทำให้มันมันเต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วพอจุดจุดหนึ่งมันอาจจะไม่ได้เหมาะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือโอกาสก็ส่งมาให้เราได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้ทำงานในจุดที่เราเราเรารักตรงนั้นต่อ แต่ตอนนี้ณปัจจุบันนะคะ มันทำให้เห็นว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะมันมีอะไร อีกมากมายที่มันน่าสนใจอะค่ะ แล้วก็จริงๆเทรนด์ของโลกใหม่ตอนนี้คนในวัย สี่สิบ หรือ ห้าสิบอะบางทีคุณอาจจะต้องหาอาชีพที่ สอง ซึ่งมันไม่ใช่อาชีพที่คุณเคยทำมาทั้งชีวิตแล้ว เนื่องจากว่าเทรนด์โลกมันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ ถ้าอาจารย์ยังไปทำ marketing แบบเดิมเนี่ย มันก็ขึ้นกับ product ด้วย เพราะว่ามีไปสัมภาษณ์งานใช่
มันอาจจะไม่ตอบโจทย์เนาะ
เราไปสัมภาษณ์งานมาที่เป็นสายเนี้ยเขาก็จะโยน case study มาให้เรา สองสาม อันเนี้ย อย่างเราอะเราไม่ได้เล่น TikTok เราอาจจะตามข่าวแต่เราอะไม่ได้เล่นเลย ทีนี้ถ้าเกิดเราไปจับ product ที่มันเป็นวัยรุ่นอะเราแล้วเราต้องแข่งกับเด็ก ยี่สิบ ที่เขาเพิ่งมา และเป็นคนเยอรมันด้วย
สะดุ้งเลย <chuckles>
ที่นี่ให้โอกาสทุกคนเท่ากันค่ะ แต่เราก็ต้องต้องยอมรับความเป็นจริงใช่ไหมคะว่าเราเองน่ะ energy หรืออะไรอย่างเงี้ยณตอนนี้มันมันไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เรามองอ่ะมันตอบโจทย์กับชีวิตเราในหลาย ๆ เรื่องมากขึ้นค่ะมีโอกาสไปทำงานอาสาสมัครด้วยที่เป็นแบบเหมือนกับจัดงานให้กับผู้สูงอายุอะไรพวกนี้นะคะทำแล้วเรารู้สึกอุ๊ยต่อให้มันไม่ได้เงินทองอะไรใด ๆ เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเติมเต็มจิตใจแล้วว่าเออหรือเราเราเองก็มีอายุขึ้นหรือว่าเราเออก็อาจจะบางทีเพราะอยู่ที่เนี่ยด้วยภาษีที่เราเสียใช่ไหมคะเราแต่งงานเป็นภาษีเบอร์ห้าเนี่ยมัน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 ยากมากที่มันมันรายได้มันไม่ได้เยอะอะค่ะท้ายสุดแล้ว ทุกวันนี้แบบตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยรายได้ยังไม่มี อันไหนที่คิดว่ามันน่าจะโอเค แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าทุกเคสทุกคนนะคะ เพราะว่าเราก็เห็นคนที่เขาเก่งหรือเขาไปต่อ ถ้าแบบเงินเดือนเขาระดับสี่ห้าพันมันก็โอเค มันแปลว่าถ้าคุณมีความพยายามโอกาสได้ปัจจัยทุกอย่างพร้อมมันได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่อย่างเราแบบถ้าเงินเดือนมันอยู่ที่ประมาณสัก สามพัน ถ้าพูดง่ายๆเลขเลขขึ้นประมาณ สามพัน กว่าที่ไม่เกิน สี่พัน หักภาษีเบอร์ ห้า ลูกก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ มันแทบมันแทบไม่ได้แตกต่างมากกับการที่ทำงานทั่วๆไปเออต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งแบบคนที่เมืองไทยอ่ะอาจจะไม่เข้าใจ เพราะว่าตอนแรกที่เขาไม่ได้เข้าใจประเด็นนี้มันก็มีเพื่อนแบบที่เป็นอย่างเราๆที่แบบก็แต่งงานมาสามีก็ยิ่งเงินเดือนมากเลยเขาก็ไม่อยากให้ภรรยาไปทำงาน มันมองได้สองแบบจะคุ้มหรือไม่คุ้มอะอย่างอย่างอย่างเราอ่ะเราก็เข้าใจอ่ะพอเราเราเห็นแล้วมันมีบางครั้งที่บางเดือนเราเผลอรับงานนี้ไปแล้วเราต้องมาจ่ายภาษีเบอร์หกอย่างเงี้ยค่ะมันมันแทบไม่ได้อะไรเลย แต่ว่ามันแล้วแต่คนมองด้วยว่าคุณคุณมีความสุขไหมอย่างแจนอะยังมีความสุขกับการที่ได้ทำงาน ซึ่งบางทีแบบโอ้โหหักมาแล้วก็เหมือนเราอยู่บ้านอย่างเดียวอ่ะมันน่าจะดีกว่า แต่เราอาจจะมีความสุขในการที่เราออกไปทำงานอย่างสมมติพอไปเป็นโฮสเตสใน Messe อย่างเงี้ยเราได้เจอกับเด็กเหมือนเราแทบจะเป็นป้าเลยค่ะแต่เด็กอ่ะให้พลังเราเยอะมากพูดนู่นพูดนี่แล้วเราก็อ๋อมันโลกมันเป็นอย่างนี้เราเจอ attendant ที่เขามาจากแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยสนุกซึ่งแต่ละคนก็สิ่งที่ให้ความสุขหรือให้พลังงานแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอันนี้ก็แล้วแต่คนตัดสินใจได้
ก็เอาเป็นว่าตั้งแต่ที่เราทำมาเนี่ยนะคะ ก็สามารถสรุปได้ว่าการตัดสินใจมาตรงเนี้ย
อืม
คือมันไม่ใช่เส้นทางที่สบายเลย มันลำบากแหละเนาะ มันคือการเริ่มต้นใหม่ แต่สิ่งหนึ่งมันช่วยเราลดอีโก้
ค่ะ ใช่
เราก็เรียนรู้ใหม่ แล้วก็ตลอดเส้นทาง
ค่ะ
เจ็ด ปีที่ผ่านมามีทั้งแบบ guter Tag schlechter Tag เนาะ
อืม
ว่าอย่างนั้นก็คือวันดีวันร้ายโอกาส แล้วก็น้ำตาน้ำเตอ
ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดว่าถามกันดูอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ มาไหม หรือจะไม่มาตั้งแต่ตอนนั้น
มา
มาตอบไวมาก
มา มาเพราะจะถามตัวเองตลอดเพราะที่อย่างที่บอกมาสามปีอ่ะไอ้จำวันที่อ่าบริษัทโลจิสติกตอบรับเราอะค่ะหูเรารู้สึกเลยว่าอันนี้คือความสุขเราไม่เคยสัมผัสความสุขแบบนี้มาก่อนความสุขมันไม่ใช่แค่แบบเราทานอาหารอร่อยเราไปที่ดีเราใช้ของอะไรเงี้ยไอ้พวกนั้นมันเป็นแบบสิ่งที่มันมันไม่ใช่ความสุขจริงสำหรับแจนนะเมื่อวันเราจำความรู้สึกอันนั้นได้วันที่แบบหูเรายากลำบากอะไรมาแล้วพอวันหนึ่งที่เราได้สิ่งที่เราอ่ะอันนี้มันมันคือตอบโจทย์แล้วเรามันอ่ะเราทำได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะมันมันมีพลังบางอย่างในสำหรับแจนจะรู้สึกแบบนั้นเยอรมันสอนให้แจนเป็นคนที่ดีขึ้นเออเก่งขึ้นไหมมันอาจจะไม่ได้
มันแกร่งเรากัน มันแกร่ง
ใช่ แก่งนี้ทั้งแก่งทั้งถึกคือมันเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งคือแม่แทบจะขอบคุณสามีขอบคุณประเทศนี้ค่ะมันเปลี่ยนให้เราเป็นเป็นคนอีกรูปแบบหนึ่งค่ะถ้าแล้วเราเองก็ก็ก็มี empathy ต่อคนอื่นมากขึ้นรู้สึกอย่างนั้นจริงๆคือไม่ใช่ว่าตอนอยู่เมืองไทยเราเราไม่ไม่มีเลยมันก็ไม่ได้ขาวดำขนาดนั้นนะคะแต่ว่าพอเรามาอยู่ที่เนี่ย ด้วยสภาพสังคมและโครงสร้างต่างๆ มันทำให้เราได้เจอคนที่หลากหลายมากค่ะ ไม่ว่าจะคนในสังคมของคนไทยเราเอง หรือว่าเพื่อนต่อให้ผู้อพยพอย่างเงี้ยที่บางคนอาจจะพูดหรือมีทัศนคติไม่ดีกับเขาเราก็เจอตั้งแต่ระดับเรียนตอนแรก ๆ ที่แบบยังเรียน อาร์ ไอ อาร์ วาย อะไรเงี้ยอาจจะแบบนึงพอเราไปเรียน B zwei เรียนในลำดับที่สูงขึ้น คนก็เป็นอีกประเภทหนึ่งอะค่ะแล้วเรารู้สึกว่าบางทีมองเขาว่าเอ๊ะเราตอนแรกที่เราคิดว่าเราลำบากอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วเราแบบโอ้เขาเองบางทีเขาไม่ได้เลือกที่จะเป็นแบบนั้น แล้วเขาต้องมาโดนแล้วในสิ่งที่เขาพยายามบางทีมันก็ทำให้เราเออเราก็ต้องไปต่ออะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดมันไม่หยุดมันพร้อมที่จะไปต่อประเทศนี้จังว่ามันก็ยังมีโอกาสให้กับหลาย ๆ คน
เราก็อาจจะสรุปได้แบบนี้นะคะว่า ในการจะมาแน่นอนว่าทุกอย่างมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะทุกคนก็ต้องทำใจสักนิดนึงแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วประเทศนี้หรือว่าประสบการณ์ตรงนี้ในความยากลำบากต่างๆเราได้เรียนรู้
ใช่
เราได้พัฒนาตัวเองและเราได้เห็นตัวเองในมุมที่แตกต่างออกไปเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะครูต้องขอบคุณคุณแจนมาก
โอ้ขอบคุณครูดาวมากๆ
ที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เดี๋ยววันดีคืนดีเดี๋ยวครูก็มาคุยกับคุณแจนอีกเพราะว่าในอีกสอง สาม สี่ ห้าปีข้างหน้าไม่แน่ว่าประสบการณ์ที่คุณแจนสะสมไปเรื่อยๆเราก็อาจจะได้มาขอเป็นความรู้ขอไปแชร์ให้ทุกคนแบบนี้ทั้งคุณแจนและครูเอ๊ะทั้งคุณแจนและครูเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่กำลังมองหาเส้นทางนี้อยู่มองหาโอกาสนี้อยู่
ค่ะ
สุดท้ายอยากฝากอะไรไปถึงคนที่กำลังจะมาบ้างไหมคะ
ค่ะท้ายที่สุดที่จันกลับไปบอกว่า coming of age ของจันอะสิ่งที่สำคัญที่สุดมันง่ายมากเลยค่ะ ภาษาเยอรมันเท่านั้น ถ้าวันนี้อย่างที่คุณเตรียมพร้อมจะมาประเทศนี้คุณวิดาวเคยพูดไปแล้ว ประเทศนี้คุณไม่ใช้ภาษาเยอรมันคุณก็อยู่ได้ แต่ถ้าจะอยู่ได้ดียิ่งขึ้น และมีอนาคตที่คุณจะพร้อมไปกับทุกความฝันของคุณนะคะ eins by dao นะคะ
เหมือนเหมือนแบบว่าจ้างให้พูดปิด
ไม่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 เพราะเพราะอันเนี้ยเรียนรู้กับตัวเองจริงๆ ในปีที่สามแล้วอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะใช้ภาษาอังกฤษถูไถของฉันนะคะแล้วสุดท้ายมันก็จะแบบถูไถแบบไปเรื่อยๆ แบบไม่แข็งแกร่งนะวันนี้ในปีที่เจ็ดเรากลับไปเรียนภาษาเยอรมันแบบตั้งใจใหม่อีกครั้งอะไรที่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไปแก้ไขมันแล้วเราก็ยังมองว่ามันยังไปต่อได้ ต้องขอบคุณครูดาวด้วยเช่นกันค่ะ
ขอบคุณคุณแจนเช่นกันขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่อยู่ฟังเราวันนี้วันนี้อาจจะจ๊อกแจ๊กจอแจหน่อยเนาะเรามาอยู่ในบรรยากาศเราแบบอาหารเฮ้ยคุณแจนบอกหน่อยว่าที่นี่ที่ไหน
ร้านนี้ชื่อร้านมาดามเมนะคะก็จะอยู่ตรงข้ามตลาดตลาดหุ้นแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ
ร้านดังเลยไหมคะของแฟรงก์เฟิร์ต
ก็เป็นร้านที่มีชื่อได้รับการยอมรับสามปีซ้อนนะ
ใช่คนแน่นมากเลยค่ะทุกคนและหลังจากการคุยกันเสร็จแล้วและลาทุกคนไปแล้วเดี๋ยวครูเนี่ยนะคะจะเป็นคนชิมและ confirm ให้เองว่าเอ๊ะทำไมร้านนี้เขาถึงดังวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะคุณแจนและครูลาไปก่อนจากร้านมาดามดังไม่ใช่สิ
มาดามเมยค่ะ
มาดามหมอยร้านดังที่แฟรงก์เฟิร์ตวันนี้ไปละค่ะสวัสดีทุกคน Auf Wiedersehen Tschüss
แล้วเซ น สวัสดีค่ะ
อืมอร่อย นี่กุ้ยช่ายเลย